คำถามถัดไปค่ะบอกว่า เมื่อพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ป่วยเราดูแลตลอดทุกอย่างในบ้านเราจัดการทั้งหมดการที่พ่อแม่จากไปก็ยังคิดถึงและสะเทือนใจอยู่เสมอ เมื่อมาพิเคราะห์ดูตามที่ ท่านอาจารย์สอน ก็เป็นเพราะเราอยู่โดยขาดพ่อแม่ที่เป็นเพื่อนเราเคยเป็นที่พึ่งทางใจอยู่ตลอดเออ เออ
อืม วันนี้ฟังคลิปที่อาจารย์บอกว่าที่เราแบบว่าเอ่อพิจารณาความตายของของตัวเองกับคนอื่นเนี่ยเราไม่เป็นไรแต่พอพิจารณาความตายของคนใกล้ชิดเนี่ยเรากลับแบบว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
สะเทือนใจ
คือคือมันเคยมีคำถามมาก่อนค่ะว่าเรา สะเทือนใจเพราะบางทีเราไม่ได้สะเทือนใจ เพราะเราคิดถึงคนใกล้ชิดหรอกแต่เราสะเทือนใจที่เวลาเขาอยู่เนี่ยเขาช่วยเราเขาทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็เคยตัวค่ะพอเขาขาดไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเขาจริงๆแต่เราคิดถึงตัวเราว่าโถเราก็เลยลำบากนะคะทีนี้อันนี้ก็เลยท่านก็เลยเล่ามาถึงบอกว่าเนี่ยก็คิดถึงพ่อแม่ที่จากไปอะค่ะพิเคราะห์ดูก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งทางใจเราอยู่ตลอดเวลาคือสนับสนุนว่าใช่ ก็ไม่เป็นไรนะคะที่พูดอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไป ตัดพ้อต่อว่าค่ะแต่หลายๆคนเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่าพอคิดถึงคนใกล้ชิดเนี่ยเรารักเราขาดเข้าไปเราก็เลยสะเทือนใจมากแต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้ดูให้ลึกซึ้งว่าเราไม่ได้รักเขามากเป็นพิเศษหรอกนะคะแต่เรารักตัวเราค่ะเขาเคย ทำให้เราเสียคนเพราะว่ามีเขาคอยทำให้นู่นทำให้นี่ทำให้นั่นจนกระทั่งพอตอนนี้เนี่ยเราลำบากไม่มีใครมาทำให้เราสบายอย่างนั้นเราก็เลยคิดถึงมากนะคะก็จริงค่ะเพราะว่าอย่างเราขาดพ่อแม่เนี่ย เราไม่ได้นึกถึงท่านในแง่ที่ว่าถึงถึงเราดูแลท่านเรา ท่านชราแล้วอะไรก็จริงแต่ท่านเป็นที่พึ่งทางใจให้เราพอเรามีท่านเนี่ยอะไรกลับไปถึงเราก็เล่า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 นะคะอันนั้นก็จริงค่ะทำให้เราคิดถึงท่าน เพราะฉะนั้นไอ้ความที่เราคิดถึงคนใกล้ชิดเนี่ยมันก็มีหลายระดับอย่างกับพ่อแม่เนี่ย ไม่รู้จะไปพูดกับใครไม่รู้จะไปเล่าใครแล้วก็ไม่รู้จะอบอุ่นใจยังไงที่เหมือนมีพ่อแม่ปกปักรักษาใช่ไหมคะหรือถ้าไปเป็นพี่ สามีหรือภรรยาอะไรเนี่ยที่คอยดูแลเนี่ยค่ะก็ดิฉันมีเพื่อนซึ่ง โอ้ย รักภรรยาอย่างชนิดที่เรียกว่า เราก็คิดว่าถ้าเปิดภรรยาตายไปเนี่ยคง อยู่เป็นโสดไปไม่แต่งงานเลยแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันเผาศพภรรยาเลยค่ะหาคนใหม่แล้วเพราะอะไรเพราะภรรยาทำให้ทุกอย่างจนกระทั่งตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่เป็นหมดเลยจนกระทั่งถ้าไม่มีใครที่จะมาทำแทนอย่างนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้ ก็เลยเนี่ยนะคะไอ้การที่ลากกันอย่างนั้นนะอย่าไปคิดนะคะว่าเขาจะต้องโอ้ยไม่แต่งงานใหม่เพื่อนช็อกกันไปหมดค่ะไอ้เราก็เลยอ๋อ คือคือภรรยาดีซะจนกระทั่งตัวเองทำอะไรไม่เป็นเลยจะจะจะหยิบอะไรก็หยิบไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกค่ะก็เลยต้องหาคนแทนมาทำให้เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกของคนเราเนี่ยบางครั้งมันก็ยากที่เราจะรู้จักตัวเราได้เพราะฉะนั้นมันต้องคอยมองดูเอาสติสอดส่องแล้วก็วิเคราะห์ให้ดี <laughs> มันถึงจะเห็นนะคะมันถึงจะแก้ถูกจุดได้เพราะเพื่อนคนนั้นนะคะทุกคนก็เลยบอกว่าอะไรกันวะใกล้ๆกับว่าเหมือนคนหลอกลวงแต่ไม่ได้หลอกลวงค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขารู้สึกเหมือนอย่างกับว่ามือไม้แข้งขาเขาขาดหมดเลยเขาทำอะไรเองไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราถ้าเกิดเราจะเลี้ยงลูกนะคะต้องฝึกให้มันช่วยตัวเองให้เป็นค่ะ ถ้าเราเกิดล้มหายตายจากไปหรือเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะลำบากมาก